สวัสดีเจ้าครัวบ้านๆนะเจ้าวันนี้มากินข้าวแต่กันเนาะมิวันนี้เขาจะย่างอย่างกินนะดำ
จ้า จ้า อุ้ยวันนี้เมืองยำกบแน่หน้าฝนหน้าฝน
ต้มยำกบเนาะ แล้วก็ผัด
ต้ม ยำ
มะ
เหมือนยำทางเหนือ
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็ผัด
มะเขือยาว
มะเขือยาวกับมะระขี้นกใส่หมูสับนะคะวันนี้นะคะ
ใส่บะหอย
อาหารเมืองทั้งนั้นเลยวันนี้2อย่าง กินได้กับข้าวเหนียวและข้าวเจ้านะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะคะวันนี้ถึงแม้เราไม่ได้ใส่แซบนัวแต่เราก็ยังโปรโมทเหมือนเดิมสั่งได้ทุกช่องทางนะคะอย่าลืมนะคะอร่อยต้องแซบนัวของเรานะคะ เอากบที่เราทำแล้วเนาะเอากบที่เราทำเอาลงไปใส่ในน้ำเดือดแล้วเราค่อยมาฉีกนะคะแล้วเราก็ค่อยมาทำ น้ำยำมันอีกทีหนึ่ง เหมือน
ต้องต้มให้สุกก่อนเนาะ
ต้มให้สุกก่อนค่ะแล้วเอามาฉีก เรามา ผัดเขาเรียกนั้นเจียวกระเทียมก่อนเพื่อความหอมของพริกเครื่องลาบเครื่องยำเขาเนาะ
จ้ะ จะได้บ่คาวจะมันจะได้หอม
ใส่ จะได้บักคามันจะได้มีความหอมหน่อยนึง
ทางเหนือเป็นฮ้องว่าจาว
เจ้า
อืม
หรือเราเรียกเจียวกระเทียมให้หอม
อืมใช่ใช่ ทางเหนือเป็นว่าจาวน้ำมันมันหอมๆตอนยำนะเจ้า
นะคะเอาให้
ยำกบนะเจ้า
ผัดให้หอมเลยเนอะผัดให้เหลืองก่อนนะแล้วก็เอาพริกใส่ แป๊บนึงนะคะนี่วางก่อน เอาให้เหลืองเลย วันนี้เรายำกบแบบเมืองเมือง
ใส่ใบผักไผ่หอมด้วน
ผักไผ่หอมด้วนต้นหอมผักชีเจ้าอันนั้นใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยแล้วเราก็ยกหม้อขึ้นเลย พอกบแล้วก็ต้มเปื่อยแล้วก็มาฉีกฉีกฉีก หรือว่าจะทำเป็นคำก็ได้เนาะ
เจ้า
เพราะมันก็เหมือนมันไม่เหมือนไก่เอาเป็นคำเป็นคำเอา เริ่มเหลืองแล้วนะคะเอาให้เหลืองเลยเนอะเอาให้หอมๆนะ
จะได้หอม
คนคนให้มันเดี๋ยวให้มันหอมๆ นี่นะคะ
ๆกระเทียมเริ่มหอมละ
แล้วเราเอาพริกลงไปนะคะ พอพริกหอมกระเทียมหอมเราเอาน้ำลงไป
น้ำยำ
พอไหมน้ำ ใส่หมดเลยดีกว่า
ใส่หมดก็ได้เดี๋ยวไปใส่สด
ใช่ นี่ค่ะ
รอให้มันเดือดกันเนาะ
แล้วเดี๋ยวเรารอให้มันเดือดแล้วเราค่อยใส่กบนะคะ น้ำเราเดือดแล้วเนาะ
เอากบลงเนาะ
กบที่เราฉีกหรือทำเป็นคำเอาใส่เลย เห็นไหมคะ
แล้วเป็นห้องยำกบเนาะ
ยำกบ ยำไก่ยำกบ
ยำจิ้นแห้ง
เหมือนจิ้นแห้ง
สูตรเดียวกัน
ยำหัวปี อันเดียวกันหมด ใส่ผงปรุงรสไปมีเกลือ
เกลือ
มีรสดีนะคะ อันนี้เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วเราใส่ผักไผ่หอมด้วน
ทีหลัง
ค่ะสะระแหน่ผักไผ่ต้นหอมผักชีที่หลัง โอเคเดี๋ยวเราเดือดแล้วนะคะเพราะว่าเราต้มอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวมันจะเละเกินไป
ใส่ผักไผ่หอมด้วน
ผักไผ่สะระแหน่ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลย
<coughs> ใส่จะได้หอมๆเนาะ
เพราะขาดไม่ได้นะคะผักไผ่ ทางอีสานเรียกผักไผ่
ตักชิมกันเลยนะเจ้า
โอเคเดี๋ยวเราทำเมนูต่อไปเนาะเราทำเมนูที่สองเลยเนาะผัด มะเขือยาวใส่มะระขี้นกใส่หมูสับนะคะขาดไม่ได้ใบโหระพาเนอะ
อันนี้กับบ้านเราก็ผัดบะเขือใส่บะห้อยนะเจ้า
ทางเหนือเนาะ
ทางเหนือเป็นห้องบะห้อย
เราเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะเจียวให้เหลืองและหอมก่อนเนอะแล้วก็เดี๋ยวก่อนเราค่อย ใส่หมูบด เพราะว่าทางบ้านเราอะทางภาคกลางอะทางโน้นอะ จากเท่าที่เคยเนี่ย ไม่เคยเห็นนะผัดมะเขือยาวก็คือมะเขือยาวไปเลย
อันนี้เราต้องใส่บะห้อยด้วยนะเนอะมัน
แต่พอได้มาอยู่ทางเมืองเหนือนี่เนี่ยเขาใส่มะระขี้นกไปด้วยโอ้โหมันอร่อยอ่ะเนี่ย อันนี้ก็ดูกันได้เนอะติชม เอาให้เหลือง เอาให้หอม ใส่หมูบดนะคะหมูชิ้นก็ได้นะคะ3ชั้นนะคะแต่อันนี้เราใส่หมูบดเนาะ เพื่อความกลมกลืนไปในนั้น ผัดให้สุก แล้วเดี๋ยวเรา
แต่แล้วแต่คนชอบบางคนเขาใส่ไข่แต่เขาบ่ใส่แต่เจ้า
ใส่ไข่
บางคนก็ใส่ไข่แต่นี่บ่ใส่ไงเจ้า
บางคนนะ ไม่เราผัดแบบง่ายๆอย่างนี้แหละเราไม่ต้อง
ผัดแบบเมืองๆเขาผัดแบบบ้านๆผัดแบบง่ายๆ
เมืองเอาเมืองแท้ๆเลยนี่แหละ บางคนไม่ใส่ด้วยซ้ำนะหมูนะ ผัดกับไอ้มะเขือยาวกับมะระขี้นกแค่นั้นนะเขาผัดกันนะบางคนเขาก็ไม่ใส่เลย3ชั้นก็อร่อยนะคะฝานบางๆโอเคเสร็จแล้วเราเอามะระใส่ก่อนมะระขี้นกนะคะเพราะว่ามะระมันจะแข็งเนาะ
อันนี้คือบ่ ทางเหนือเปิ้นฮ้องบักหอยนะเจ้า
บะหอย
ทางเหนือฮ้องบักหอยนะเจ้า อันนี้คือบักหอยหรือว่า
เดี๋ยวเราผัดนี่ให้มันสุกก่อนนะคะแล้วก็ให้มันอ่อนสักหน่อยแล้วเราค่อยเอามะเขือยาวใส่เนาะ มะระขี้นกเราเสร็จแล้วเนาะ เราเอามะเขือกับพริก
มะเขือพริก เป็นเม็ดเนาะ
นี่ที่เราไม่ตำเพราะอะไรเผื่อคนไม่กินเผ็ดเนาะ เอาแอมเหมือนประมาณว่าตักไอ้นี่เอา แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย
เสร็จแล้วเขาก็ใส่ใบโหระพาตอนสุกเนาะ
ตอนจบตอนเสร็จเดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงเลยเนาะ
โอเค มีไอ้สังแน่
เครื่องปรุงนี่ก็มีน้ำมันหอยซอสแม็กกี้ผงปรุงรสเกลือค่ะ
ใส่เข้าไป
แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันอีกทีแล้วก็ใส่ใบโหระพาสุดท้ายยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมนะคะ จ้าสุกแล้วเนาะอ่อนละเอาให้นิ่มเลยมันจะอร่อยใส่ใบโหระพาขั้นตอนสุดท้ายใส่มากก็ยิ่งหอมนะคะ
ใบโหระพากับเอาเก็บที่บ้านเนี่ยเนาะ
บ้าน บ้าน
มันโดนฝนโดนหยัง
มะระขี้นกนี่ก็บ้าน
เก็บที่สวนหมดเลย
ใช่สวนอย่างเดียว ช่วงนี้ยุคโควิด
เศรษฐกิจพอเพียง
ยุคโควิดอะไรก็ต้องที่บ้านไปหมด
อาหารแบบบ้านๆ
ใช่
ก็ได้เท่ากับมันตักจิ้มด้วยกันนะเจ้าเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราชิมด้วยกันนะคะ
โอเค กับข้าวเรียบร้อยแล้วมีอย่างพ่องนะดำวันนี้
ยำกบนะคะยำกบแบบเมืองเมืองนะคะใส่เครื่องเทศของทางภาคเหนือเนาะแล้วก็ผัดมะเขือยาวใส่มะระขี้นกใส่ใบโหระพาหอมๆนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็มีผลไม้ล้างปากลืมไม่ได้อร่อยชัวร์ต้องลองแซ่บนัวของพวกเรานะคะต้มยำตำแกงมันเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสนะคะติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางนะคะ6
แล้วก็ข้าวเหนียว
ขวดขึ้นไปส่งฟรีค่ะ
เจ้ามากินข้าวด้วยกันนะเจ้าครัวบ้านๆแบบง่ายๆนะเจ้าเพจคนเหนือของเฮานะเจ้า
มาค่ะมา เจ้า จ้ะ
นำเสนออาหารแต่ละอย่างนี่ก็
แบบบ้านๆเนาะ
แบบบ้านๆกินง่ายๆนะเจ้า
ไม่ได้เรื่องมากทำกันง่ายด้วย
เจ้าก็ขอบคุณนักๆนะเจ้าที่ดูผ่านตาไปนะเจ้า
จ้า
มากินข้าวด้วยกันนะเจ้าเนาะ
ค่ะค่ะมามามาค่ะมา